อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator ครับ เราก็จะมาทำภารกิจ Cruising Greece นะ นี่ครับ เราทำไปแล้วสี่เมืองนะ ก็จะมารับจากเมืองเนี้ย พาทรัสเนี่ยนะ นี่ครับ ไปไหนไปดูกันนะ พาทรัสไปที่ไหนเอ่ย เฮลาคีออนมั้ง ไหนดูใบงานนะปึ๊บ เออ นี่ไง เฮลาคีออน อ่า นี่แหละ เฮลาคลีออน โอเค งานนี้ครับ เป็นแท้งนะ คือภารกิจเนี่ยมันให้เราส่ง <coughs> ให้เราส่งอของที่ไกลเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์ครับ หรือว่าตีเป็นกิโลก็คือ สองร้อย กิโลเมตรนะ ต้องไกลกว่านั้นนะ ไกลกว่า สองร้อย เท่ากับก็ได้ เท่ากับ สองร้อย หรือไกลกว่า สองร้อย อ่า ของเราก็คือเป็นจำนวนไมล์นะ เราเป็น สามร้อยสามสิบเอ็ด ไมล์ครับ แต่ว่าอันนี้เราวิ่งบนบกกับ กับบนเรือด้วยครับ เราก็เลยเอาระยะทางบนบกเป็นหลักว่าให้บนบกอ่ะมันเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์ ไม่รู้บนเรือมันนับหรือเปล่านะ แต่เราเอาบนบก บนบกให้มันเกินก่อน นี่เราใช้เป็น Volvo นะ เอฟ เอช ไฟว์ นะ คันนี้ก็รู้สึกว่ามัน มัน เอ่อ สมดุลดี มันมาค่า เอฟ เอช โฟร์ เลยนะ รุ่นสี่อ่ะ Volvo รุ่นสี่น่าจะโดนในคันนี้คิวแล้วครับ วิ เฉียว เฮ้ย ทำไมให้วิ่งกันนะเพื่อน ทำไมเพื่อนให้วิ่งเดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายเพื่อน มันให้วิ่งไปแล้วก็ให้มันยูเทิร์นกลับมามาฝั่งข้างบนนู้นเว้ย อุ้ย อ๋อเฮ้ย มันขึ้นให้ขึ้นสะพานว่ะ ใช่ไหม หรือเลี้ยวอันนี้วะ โอ้ เลี้ยวไม่ได้ ขึ้นสะพาน เฮ้ย โอ้ มันวิ่งผ่านเราไปได้ไงวะ โหดจัด นี่เราเวลาเกือบตีห้าครับ ยังไม่มืด ยังไม่สว่างเลยครับ โอ้โห พระจันทร์เต็มดวงไว้ ตั้ง cruise control เลย ในเมืองเอาไปสามสิบก่อน ในเมืองเราวิ่งตามกฎนะ เราคนดีเด็กดีนะ วิ่งตามกฎ เดี๋ยวนอกเมืองเราเจอกันนะครับ นอกเมืองนะ <laughs> เหยียบแหลก โห อย่างมืดอ่ะ ทำไมเขาไม่มีไฟแล้วเนี่ย นี้เราใช้เป็นล้อมิชลินครับ มิชลิน เอ่อ สามหนึ่งห้าแปดศูนย์นะ อันนี้ก็จะเอาไว้สำหรับ สำหรับขนของนะครับ โหดๆไปเลยนะ อ้าว เอาแล้วเว้ย ออกนอกเมืองแล้วเพื่อน แบบนี้ก็เหยียบสิครับ ออกนอกเมืองก็เต็มสเกลสิครับ เนี่ยมันให้วนมาแล้วขึ้นสะพานอีกแล้วเนี่ย เส้นทางแบบ งงงนิดหน่อย ออกเลนกลางไปเลยครับ กดแต่ไปก่อนเลย มิชลินนี่เพิ่งเคยใช้นะ ปกติใช้แบบ runner ล้อ runner อันนี้เรามาใช้มิชลินว่าเป็นไงบ้าง แต่ว่า เอ่อ มิชลินมันก็จะมีไซส์เดียวกับ runner ด้วย ล้อ runner มันจะมีสะ เอ่อ เป็น สามหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ มิชลินเราก็เลยปรับให้มันเป็น สามหนึ่งห้าแปดศูนย์ ซะเลย จะได้ไม่ซ้ำกัน ซึ่งความจริง สามหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ มิชลินก็มีนะ มิชลินรู้สึกมันมีทุกไอ้นี่แหละ ทุกไซส์ เออ แต่เราปรับเป็น แปดสิบ แล้วกัน สามหนึ่งห้าแปดศูนย์ ลองดูว่าเป็นไง ปกติขับแต่ สามหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ วันนี้ยกให้มันล้อมันสูงขึ้นไปอีกนิดนึง ล้อมันจะหนาขึ้นนะ ความเนี่ย สูงขึ้นมา ต้องเข้าเลนนี้ เอาไอ้นี่ชนกันแล้วเพื่อน เอาไงล่ะเพื่อนชนกันแล้ว ปรับเลี้ยวซ้ายนั่นมาคันหนึ่ง เช้าแล้วครับ เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนเหรอครับ นี่ เจอมิชลินแซงแล้วครับงานนี้ เติมน้ำมันไหม ไม่ต้องเติมหรอมั้ง แต่ Explorer ซะหน่อยวะ ไม่เติมหรอกแต่ว่าวิ่งเข้าไปเล่น เออวิ่งเข้าไปเล่นครับ ให้มัน Explorer เล่นๆ โอเค <laughs> เออ Explorer ข้างตรงนี้ข้างนอกมันก็ไม่ได้ Explorer นะ อะไรเดี๋ยวรอบหน้าวิ่งข้างนอก แซงแหลก ทำไมลายเป็นดอกไม้มาเนี่ย ตบเข้าในนะคันนี้ขับเร็วไว้โอเค ขับเร็วแล้วก็ขับตามมานี่แหละไม่เป็นไร ถ้ามันช้าเมื่อไหร่เราก็จะแซงซ้ายเลยนะ ช้าแล้ว ช้าแล้วก็แซงได้เลย อย่าลืมเปิดไฟก่อนออกนะ ไม่งั้นในคันหลังมันจะสอยเราเลยนะ มีคนพร้อมจะคาบอม <laughs> เตรียมจะคาบอมเราอยู่นะพลาดแล้วก็โดนเลยนะ เดินกลางแล้วกัน อาทิตย์ขึ้นแล้วครับ ดีมาก นี่แล้วก็เทศกาลคริสต์มาสอยู่นะช่วงนี้ครับ คริสต์มาสตอนนี้มันก็ เอ่องานของ Community Go นะมันเป็นรอบที่สี่แล้วนะ ใครยังไม่ไม่ไปเคลมรางวัลก็ไปเคลมได้แล้วนะ มันรอบสี่นะเป็นเป็นกวาง รอบนี้เป็นกวางนะ แต่เราเราเคลมมาแหละแต่เรายังไม่ได้ล็อกอินไปเอา <laughs> แต่เคลมไปแล้ว เคลมสี่รอบแล้ว อะไรวะเฮ้ยคันนี้มันยังไงวะ คันนี้มัน มีปาดกันไว้ ไหวเพื่อน มิชลินนะคันนี้ ล้อมิชลินหมดเลย ขับขี่ปลอดภัย มั่นใจมิชลิน แต่อันนี้เราใช้เป็น Pro Mod อยู่นะ ไม่รู้ว่ามันนับหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ อีเวนต์มันไม่รู้ว่านับเป็นแบบว่าต้องเป็น ต้องเป็นแบบ เอ่อ ดี แอล ซี แท้ๆเลยหรือเปล่า หรือว่ามี Pro Mod ได้ตบขวาเลย เฮ้ย นั่นมันขับช้าเว้ย ตบขวา ไปเลยเพื่อน ไม่ต้องรอเพื่อน ตบซ้ายเลยครับ ตบซ้ายตบขวาเลยครับโอ้โหเฮ้ย แถวนี้มันปั๊มน้ำมัน เออ มีหลายปั๊มเว้ยคือ Volvo รุ่นใหม่นะที่มันออกมาสองรุ่นนะ รุ่นหกกับรุ่นห้านะ สองรุ่นเนี้ยมัน มันเหมือนมันไม่โจมตีกันว่ะ มัน มันไม่ มันไม่ฆ่ากันเอง เออ มันออกมาคนละสเปคเลยนะ คือ Volvo หก มันจะไม่มีแรงม้า เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นรุ่นหก มันจะ เจ็ดร้อย แล้วข้ามไป เจ็ดร้อยแปดสิบ เลยนะ ไม่มี เจ็ดห้าศูนย์ นะ เออ แต่ถ้าต้องการแบบ แบบไอเนี้ย เจ็ดห้าศูนย์ ก็ต้องมาคันเนี้ย ต้องมา Volvo ห้า นะ สองคันมันไม่ มันไม่กินแรงม้ากันเองเว้ย เขาเรียกว่าไม่ ไม่โจมตีฝ่ายเดียวกัน <laughs> ก็ดีเหมือนกัน มันออกมาแบบ เอานาย อุ้ย เฮ้ออ๋อเราขับเกินนี่เหรอความเร็วอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวลดลดก่อนลดก่อน สามสิบเอ็ดอ่ะสามสิบพอ ขับขับในเมืองเราเป็นเด็กดีครับ เด็กดีขับในเมือง <laughs> นอกเมืองเราเจอกันเหมือนเดิม ในเมืองนี่สงบเสงี่ยมนะ เด็กเด็กหน้าชั้นเลยในเมืองนี่ นั่งหน้าชั้นเลย อุ้ย อะไรวะ ใครเอาอะไรมาทิ้งไว้บนถนนเนี่ย ก็โอเคนะคันนี้ ล้อสามหนึ่งห้าแปดศูนย์นะ สามหนึ่งห้าทับแปดศูนย์นะก็ โอเคว่ะ เนี่ยล้อมันสูงดีด้วย ดูจะทนทานดี <laughs> ทนต่อการดิฟ ทนต่อการทำลายหน้ายางเฮ้ยขอเลี้ยวหน่อย ไฟไม่มีเพื่อน ไฟไม่มีก็เจอกันแล้วกัน ไฟไม่มีก็ถือว่าเราได้แล้วกันนะ ถือว่าเป็นเลนเรา อือหือ ทางม้าลาย โอ้โหกว้างอย่างวะ อุ้ย โอ้นี่ไงเข้านี่เลย ขึ้นเฟอร์รี่ครับ แกรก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  Drive slowly มันได้ขับสิบเองนะ เนี่ยขับตามกฎนิดหน่อยครับ โอ้คันแรกเลยเหรอ แง ไปไหนแล้วเนี่ย ดูก่อน เออ เดี๋ยวนะ เราต้อง ดูแผนที่แป๊บ ไปไหนวะ นี่ครับ อ๋อ มาที่เฮราคีออน โอเค กับแผนที่เดิม นี่มิชลิน นั่งเรียบร้อย เฮราคีออนครับ อ้าว ไม่มีเฮราคีออน เดี๋ยว เฮ้อ โอ้มีอันนี้ว่ะ ต้องเป็นอันนี้แล้วมานี่เหรอ อันนี้มันไม่ไม่มีอันนี้เหรอวะ เฮ้ยอ๋อมีให้เลื่อนลงอีก เลื่อนลงได้โอ้นี่ไงมันซ่อนไว้ข้างล่างเฮ้ย ซ่อนเหรอวะ มีซ่อนเว้ย เยอะมากใบซ่อนไปด้วย ไป ซ่อนเราไม่ได้หรอกเรานักค้นหาอยู่แล้ว นักสืบหลักฐาน อืม ข้างในแล้วนี่ไงโอ้เด้ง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  เฮ้ยเอ้ยประตูไหนประตูนู้นประตูนู้นเดี๋ยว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  ถอยก่อนถอยก่อน โอ้วงเวียนไว้ โอเค อุ๊ตำรวจครับ รถสีขาวเลยนะ กรีซครับกรีซโอ้มันสีแบบกรีซไงขาวน้ำเงิน เฮ้ยโอ้ เออเนี่ยถนนเริ่มแคบแล้ว เฮ้ย นาย อย่าปาดหน้าเรานะ ชนนะ สองมาจะถึงแล้วโอ้ยวันนี้ง่ายมากครับจ็อบง่ายๆจ็อบง่ายๆเงินดีๆงานไวๆ อ่าโรงพยาบาล อ้าวพี่น้องตำรวจ มาไงเพื่อน เฮ้ยผู้หมวด เบอร์ยี่สิบหกด้วยผู้หมวดนี่ Gold Road เฮ้ยมีรถกวาดถนนนะดูมันเลย มันมีอะไรยื่นออกมา ถูถนนด้วยนะน่ะ เฮ้ยรถกวาดถนนครับ เอาแดงอีกโอ้ ทำไมทำโอ้ยเฮ้ยเอียงไว้เพื่อนเพื่อน เพื่อนใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวก่อน รถเราเอียง อย่านะอย่าชนนะ อย่าชนท้ายเฉียว เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเดี๋ยวเพื่อน แป๊บหนึ่งเพื่อนกำลังไปแล้ว กำลังไป ขวานี่เลยครับ เหยียบ อมไปเลย แต่เราตั้งไว้สามสิบเนี่ยคันหน้ามันกวาดถนนอยู่เฮ้ย โอ้วิ่งรอมาแหละเพื่อน ไม่ละเอ้ยข้างหน้ามา ตำรวจอยู่ด้วยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น รถไหลรถไหล ขึ้นเนินว่ะ โอ้ขึ้นเนินครับ <laughs> ตามรถกวาดถนน โอ้มันนั่งเช็ดถนนอยู่เนี่ย โหจริงๆ นะเอ็กโคเลอร์ไอ้เติมน้ำมันหน่อยดิ เติมน้ำมัน แอด เออเติมซะหน่อยครับ แถวนี้ราคาน้ำมันก็ไม่แพงนะไม่ถึงหก ไม่แพงไม่แพง ก็เลี้ยว เลี้ยวไหนวะ เราต้องไปซอยหน้าใช่ไหม ซอยนี้ไม่ใช่ ต้องเลยซอยซอยไหนวะเฮ้ยซอยนี้เนี่ย ซอยนี้ ปึ๊บ เริ่มเลี้ยวมั่วซั่วแล้ว อ๋อที่นอนก็มีนะ นอนบนหินเลยทั้งบนเลยนะ ก็เจ๋งเว้ย ที่นอนมันดิบดิบดี <laughs> นอนแบบดิบดิบ ไอคาเรีย ถึงยังถึงแล้ว ไอคาเรีย โอ้โหตู้อื้อเลยฮะ อะไรกันเนี่ย ดูดิมันนับเปล่าวะ เรามีโปรมอสอยู่นะ มันจะให้เราหรือเปล่า โอ้ยจอดในสุดว่ะ เดี๋ยวเราม้วนออกมาได้ไหมวะ ม้วนออกมาหรือว่าต้องถอยเข้าไปเลยวะ เดี๋ยวดูระยะรถก่อนนะโอ้โหกว่ายาวอ่ะ ไม่น่าได้ครับคือถ้าไอ้ไอ้ตู้ไอคาเรียมันไม่จอดตรงนี้น่าจะได้แต่อันนี้มันจอดนะ อุ้ยแล้วนี้ก็ติดอีก เดี๋ยวลองเข้าไปวัดดวงแล้วกัน ไอคาเรียไอคาเรีย ใครให้มาจอดแปะแถวนี้ หือ ได้ไหม ต้องค่อยๆถอยว่ะ อืมความจริงน่าจะตีตีข้างหนึ่งตีผิดข้าง สู้เขามิชลิน เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ต้องเข้าไปอีกครับ โอเค จอดได้ดีมาก เป๊ะครับ มิชลิน มั่นใจในล้อของเรา มั่นใจในมิชลิน อันแน่ นี่ครับ <laughs> พี่มิชพี่มิชพี่มิชนะ ไว้ใจพี่มิช ไปเข้าไปให้ทีนึง แล้วก็ส่งงานครับ ดูว่านับเปล่า โปรมอส โปรมอสนับไหม นี่ร้อยสามห้าไมล์นะผ่านครับ ระยะทางผ่าน รู้สึกว่ามันเอาบนบก บนบกหรือเปล่าวะ ใช่ไหม ในน้ำน่าจะไม่นับนะ เพราะไอ้ระยะทางนี้ไม่น่ารวมทะเลแน่เลย เพราะงั้นต้องเอาบนบกเป็นหลักเว้ย อ่า นับนี่ไง เอาโอเค หกแล้ว เมื่อกี้สี่ไง นี่ไง เฮราคลีออนกับ กับนี่ครับ ปาตราสเนี่ย เออ ปาทราส นับแล้วหกแล้วฮะ ขาดอีกเก้ารอบ เก้าเมืองครับ คือถ้าเราส่งอย่างเงี้ยมันนับทั้งต้นทางและปลายทาง ถ้าทั้งสองทางเป็นกรีซนะ ก็นับหมดเลย ก็ไม่น่ายากครับ แล้วก็หาเมืองที่มันส่งกันเองอ่ะ เออ อย่าซ้ำกันก็พอ โอเค อันนี้อะไรวะ อ๋อ อันนี้ของไอ้นี่ <laughs> อันนี้ครบแล้ว โอเค มันมีสองอีเวนต์นะ อีเวนต์ของคริสต์มาสเนี่ย มันจะจบวันที่สอง มกรานะ แต่อีเวนต์ของ อ่า เนี่ย Cruising Greece เนี่ยจบสองกุมภา ก็ยังมีเวลาอีกเยอะครับ ทันอยู่แล้วนะนี้นะ ชิวๆครับ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ Greece